สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 28 เดือน 7 ปี 63 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว สินค้าใหม่ๆให้ได้ชมครับผม นี่ก็เป็น โป้จุดดักนกกวักครับผม พร้อมรายละเอียดสินค้า ก่อนที่สิจัดส่งให้ลูกค้าครับผมในวันพุธ ที่ 29นี่ฮะ นี่ก็เป็นรายละเอียดสินค้าที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาครับผมนี่ฮะทางค่ายเซียนคลื่นกำลังจัดแพ็คลงกล่อง ก็ถือโอกาสรีวิวให้ได้ชมรายละเอียดก่อนจัดส่งครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารเป็นวันหยุดชดเชยครับผมทางค่ายเซียนคลื่นก็ นี่ฮะจัดแพ็คงานก็ถือโอกาสมารีวิวให้ได้ชมรายละเอียดสินค้าครับผมก่อนจัดส่ง เดี๋ยวมาชมรายละเอียดกัน นี่ก็เป็นคืนแขวน 41 บวงครับผมคืนแขวน 41 บวง พร้อมลังเก็บแถมกระดิ่ง2อันรวมส่งนี่400 บาทครับผมสินค้ากสิ จัดส่งมืออื่นเสาร์ครับผมทางค่ายเซียนคลื่นมุสลินก็มารีวิวให้ได้เบิ่งกันครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นลำโพงลายพรางครับผม ชุดลายพราง หรือบ่ว่าสิเป็นเอ็นตอนนี้ก็ จัดแพ็คลงกล่องเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ส่วนคืนผีเสื้อ นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ลังเก็บเดี๋ยวสิ ใส่ลังเก็บแล้วมารีวิวให้ได้ชมอีกที่หนึ่งครับผมสำหรับทันทีตามหาคืนผีเสื้อ ทักเข้ามาครับผมเดี๋ยวสิ จัดพิเศษให้ครับผมตัวนี้เดี๋ยวสิจัดโปรให้ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นคืนผีเสื้อครับผมกำลังเสร็จใหม่ๆสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมสำหรับคืนผีเสื้อ เดี๋ยวมาชม รายละเอียด นะฮะเปิดขายโปรจุดดักนกกวักครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆกับผมในวันที่ 28 เดือน 7 ปี 63 ราคาอยู่ข้างหน้าทันนี่คือเป็นชุดดักนกกวักครับผมมีอยู่5ชิ้นนี่ก็เป็นสินค้าที่พร้อมใส่งานพร้อมดัก 1 ชุด 1,100 บาทครับผมเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD กับบวกเพิ่ม100 บาท เบ็ดเสร็จแล้วรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน 1,200 บาทครับผม นี่ครับ 1,200 บาทได้ยังแน่เดี๋ยวมาเริ่มชมครับผม ชิ้นแรกก็คือคืนแขวน 41 บวงครับผมคืนแขวน 41 บวงพร้อมลังเก็บ นี่ฮะกระดิ่ง2อัน memory ลำโพงลายพรางหุ่นย่างนกกวักครับผม นี่คือสินค้าว่าไปถึงมือท่านนี่ก็แกะพร้อมใส่งานได้เลยครับผมนี่ฮะพร้อมดัก ทุกอย่างมีครบครับผม นี่ฮะสำหรับ โปรชุดดักนกกวักที่ทางค่ายเซียนคลื่นนำมาเปิดขายให้ก็เป็นคลื่นแขวน 41 บวงครับผม นี่ฮะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องาน ความละเอียดครับผม ก็เป็นคลื่นแขวนแบบหมุนไดครับผมคลื่นแขวนแบบหมุนไดสายหนา PE นี่ฮะ นี่ครับรายละเอียดหุ่นยางนกกวัก หรือว่าท่านที่สนใจสั่งซื้อแยกชิ้นก็ มีเปิดขายทุกอย่างครับผม นี่ฮะขาดเหลือลำโพง memory หรือว่าคลื่นแขวนนกกวัก ทักเข้ามาได้ครับผม นี่ฮะสำหรับท่านที่ขาดเหลือสิ่งใดก็ โทรมาคุยมาสั่งได้ครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นคลื่นแขวน 41 บวง พร้อมลังเก็บรวมส่งแถมกระดิ่ง 400 บาทครับผม ความยาวอยู่ที่ 4 เมตรกว่าครับเดี๋ยวพามาชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน นี่ครับเป็นคลื่นแขวนแบบหมุนไดครับผม เป็นสาย PE ครับผมสายหนา PE ห่วงทองเหลือง เดี๋ยวมาชมรายละเอียดไกลๆครับผม เพื่อความชัดเจนของเนื้องานก็ตามภาพข้างหน้าท่านเลยครับผมนี่คือ คลื่นแขวน 41 บวง พร้อมลังเก็บรวมส่งแถมกระดิ่ง 400 บาทครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆกับผมในวันที่ 28 เดือน 7 ปี 63 สำหรับท่านที่ ติดตามค่ายเซียนคลื่น หรือว่าเคย สั่งซื้อจบงานกับค่ายเซียนคลื่นก็ฝากบอกต่อๆนะครับผม สำหรับท่านที่พึงเขาเห็นรายละเอียดสินค้า ค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์นี่ฮะ อยากชมหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอก็เข้าไปที่ช่องอรรถพล ช่อทอง ท่านก็สิเห็นหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ลงไว้ให้ ลูกค้าได้ชมรายละเอียดสินค้าครับผม ถ้าสนใจแล้วก็ โทรหรือว่าเข้าเฟซเข้าไลน์มาเบิ่งรายละเอียดสินค้ากับผม มาคุยรายละเอียดการซื้อขายก่อนจัดส่ง ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน นี่เป็นรายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ได้นำมาแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบครับผมตอนนี้ก็ เตรียมจัดส่งกับผมมื้ออื่นเสาร์วันพุธที่ 29 เดือน 7 ปี 63นี่ฮะก็เป็นรายละเอียด ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ สิได้จัดส่งให้ก็ถือโอกาสมารีวิวให้ได้ชมกับผมสำหรับ รายละเอียดสินค้าเพราะว่าทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์เน้นการเปิดขายสินค้าก็คือ ตามวันที่ครับผม ขายสินค้า ทางค่ายเซียนคลื่นเน้นหลักๆที่สุดก็คือเปิดขายกันตามวันที่นี่ฮะเพื่อความชัดเจน สำหรับท่านที่ติดตามนี่เขามาเบิ่งมาชมรายละเอียดสินค้าใหม่ๆตามวันที่นะครับผม นี่ฮะ เป็นรายละเอียดสินค้า ที่ทางขายได้นำมารีวิวแจ้งให้ได้ทราบครับผม สำหรับ นกกวักย่างเดี๋ยวอีกมือสองมือทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ สิได้มารีวิวให้ได้ทราบครับผมให้ได้เบิ่งรายละเอียดใหม่ๆอีก 30 กว่าตัวครับผมตอนนี้กำลังเร่งมือทำอยู่เดี๋ยว ถ้าเสร็จสิมารีวิวแจ้งให้ได้ทราบครับผม นี่ฮะเป็นรายละเอียดใหม่ๆ อ่ะก็บ่มี หยังหลายกับผมทางขายเซียนคืนก็ เน้นๆมาเปิดขายก็อยากแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบรายละเอียดสินค้ากันตามวันที่ครับผมก็ขอฝากรายละเอียดสั้นๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ